Thub volleyball สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ได้ประกาศออกมาแล้วกันนะครับว่าจะถูกใจพวกเรากันไหมโดยมีรายชื่อดังนี้นะครับนะเซตเตอร์พรพันธ์เกิดปราดสิริมา มานกิจนุสราป้อมคำ ส่วนนุสราของเรายังไม่แน่ว่าจะได้ลงในนามนักกีฬาหรือผู้ฝึกสอบต้องรอดูสถานการณ์ก่อนตามที่โค้ชด่วนได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าทีมของเราเล่นดีก็ไม่จำเป็นต้องให้เจ๊เจ๊ของเราลงมาช่วยนะครับนะตัวรับอิสระปิยนุชแว่นน้อยจิดาภานาหัวหนองบอลเร็วจรัสพรบรรดาศักดิ์ทัดดาวนึกแจ้งวิมลรัตน์ธนพันธ์หัตถยาบำรุงสุขหัวเสาชัชชุอ่อนโมกศรีวิภาวีสีทองศศิภาพรจันทวิสูตรอัชราพรคงยศพิมพิทยากกรำธนัชชาสุขสดเจ้าหน้าที่ทีมสมชายดอนไพรยอดผู้จัดการทีมดนัยศรีวัชรไมตรากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนชำนาญดอกไม้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวันนาบัวแก้วผู้ช่วยผู้ฝึกสอนธีรศักดิ์นาคประสงค์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทิพรัตน์แก้วใสนักกายภาพบำบัดพิเชษเยี่ยมสิริแพทย์ประจำทีมอโนมาทองมโนกูลผู้สื่อข่าวประจำทีม เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจกันบ้างไหมกับรายชื่อที่ออกมาส่วนตัวผมเองคิดว่าตำแหน่งลิโบโลน่าจะเป็นสุภัตตาเพราะตัวเธอเองมีความไวสูงขุดลูกยากๆได้ดียิ่งนัดสำคัญสำคัญแบบนี้เราน่าจะใช้ตัวที่มีประสบการณ์สูงสูงหน่อยดีกว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะส่วนท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก Facebook สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับนะ